สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมไปเจอข่าวดีๆ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันนะครับ กรุงเทพมหานครเพิ่งได้รับการโหวตเป็นเมืองที่น่าอยู่และน่าทำงานมากที่สุดในอาเซียนนะครับ โดยสำนักข่าว CNBC ได้มีการรายงานว่าเว็บไซต์ InterNation ซึ่งมีสมาชิกกว่า 4.5 ล้านคน ได้มีการสำรวจว่าเมืองไหนน่าทำงานและน่าอยู่ที่สุดในโลก และก็มีสมาชิกกว่า 12,000 คนได้ตอบแบบสอบถาม ปรากฏว่าในปีนี้ไทยอยู่ใน top 10 ด้วยอันดับที่ 6 ของโลกนะครับ หรือว่าที่ 1 ของอาเซียน แซงหน้าสิงคโปร์เพื่อนบ้านของเรา ซึ่งอยู่ตามมาในอันดับที่ 10 เราไปดูกันนะครับว่าในครั้งนี้มีเมืองไหนติด top 10 กันบ้างนะครับ เริ่มต้นอันดับ 1 เลยนะครับ ก็คือเมืองบาเลนเซียของประเทศสเปน ตามมาด้วยเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ อันดับ 3 ก็คือเมืองเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโก อันดับ 4 ประเทศลิสบอนประเทศโปรตุเกส อันดับ 5 เมืองมาดริดประเทศสเปน อันดับที่ 6 กรุงเทพมหานครประเทศไทย อันดับ 7 เมืองบาเซิลสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 8 เมืองเมลเบิร์นออสเตรเลีย อันดับ 9 อาบูดาบี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอันดับ 10 ก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ เราไปดูกันต่อเลยนะครับว่าทำไมชาวต่างชาติถึงยกให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัยและน่าทำงานมากที่สุดเป็นอันดับ 6 ของโลกนะครับ โดยในครั้งนี้ก็ได้มีการนำเอาปัจจัยต่างๆ มาทำการประมวลผลทางด้านสถิตินะครับ โดยแบ่งออกเป็น 6 หมวดใหญ่ ได้แก่หมวดทางการแพทย์ หมวดการใช้ชีวิตโดยทั่วไป หมวดค่าครองชีพ หมวด Work Life Balance หมวดความสุขต่อหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็หมวดในการพบปะเพื่อนใหม่ ซึ่งเป็นคะแนนทางด้านโซเชียลนะครับ เราไปดูกันต่อดีกว่านะครับว่าชาวต่างชาติโหวตให้กรุงเทพมหานครอย่างไรบ้าง ซึ่งนั่นก็คือมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองหลวงของเรานะครับ 82% บอกว่ามีความสุขต่อการดูแลทางด้านการแพทย์นะครับ อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญแห่งหนึ่งในด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ โดยกรุงเทพมหานครนั้นก็มีศูนย์การแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลเก่งๆ อยู่หลายแห่งนะครับ ชาวต่างชาติก็เดินทางเข้ามารักษาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับ อันดับ 2 ที่ชาวต่างชาติโหวตให้กรุงเทพมหานครนั้นอยู่ใน top 10 ก็คือ 79% มีความสุขต่อการใช้ชีวิตโดยทั่วไป อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองที่มีคนเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกติดต่อกันหลายปีซ้อน อันดับต่อไปนะครับ 69% โหวตว่ามีความสุขต่อค่าครองชีพ ตรงนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับว่าถ้าเกิดเทียบเมืองหลวงใหญ่ๆกันแล้ว กรุงเทพมหานครนั้นมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับ ปัจจัยต่อไปเนี่ยบอกว่า 68% มีความสุขต่อ Work Life Balance อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกรณีของ expat นะครับ หรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทย ประเทศไทยนั้นเนี่ยมีวัฒนธรรมการทำงานที่ค่อนข้างยืดหยุ่น แล้วก็ หลังจากเลิกงานแล้วเราก็ยังมีสถานบันเทิงสถานท่องเที่ยว หรือว่าสถานที่ให้พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยตรงกับไลฟ์สไตล์เนี่ยคนค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดแข็งของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเมืองอื่นลอกเลียนได้ยากนะครับ อันดับต่อไปเนี่ยชาวต่างชาติ 66% โหวตว่า มีความสุขต่ออาชีพการงาน อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่เข้ามาในทำงานในกรุงเทพนะครับ ก็ทำงานสไตล์ไทยๆ แต่เวลารับเงินเนี่ยรับเป็น US ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเงินเดือนที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่อย่างไรก็ตาม เงินเดือนที่ได้ในเมืองไทยเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยกว่าประเทศทางด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็ปัจจัยด้านสุดท้ายเลยเนี่ย 54% บอกว่าสามารถพบเพื่อนใหม่ได้ง่าย ในจุดนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปดูตารางในตอนท้าย ซึ่งผมสรุป 10 ประเทศนะครับ ประเทศไทยทำตรงนี้ได้ไม่ค่อยดี ส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากความแตกต่างทางด้านภาษาและวัฒนธรรมนะครับทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยหาเพื่อนใหม่ ซึ่งเป็นชาวท้องถิ่นเนี่ยได้ค่อนข้างลำบากนะครับ หรือถ้าเกิดหาได้เนี่ยก็ต้องหาได้ว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้ก็จะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งมีค่อนข้างน้อย ทีนี้ระหว่างที่ผมเข้าไปดูเว็บไซต์ต้นทางนะครับ ก็เจอคลิปวิดีโอของ CNBC โดยมีคุณเจส สโคเบิร์กวัย 41 ปีนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ต้นปี 65 เขามีรายได้เนี่ยประมาณ 230,000 เหรียญสหรัฐต่อปีนะครับ ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ CEO ของบริษัทซอฟต์แวร์ ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าเขาได้ออกมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำงานเป็น digital nomad ได้กว่า 15 ปีแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักคำว่า digital nomad คืออะไรเนี่ยก็สามารถไปติดตามดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ digital nomad เนี่ยก็คือบุคคลที่ท่องเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยผ่านระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ เขาบอกว่าเขาไปมาแล้วหลายสิบประเทศนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงข้อดีของไทยหลายอย่างมาก และค่อนข้างเป็นกลางดีครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปดูคลิปต้นฉบับได้นะครับ และถ้าเกิดใครติดตามคลิปของผมมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะพบว่าผมทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งดีๆของประเทศไทยมาหลายคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องสุขภาพหรือว่าการทำงานในประเทศไทย มันก็จะมี pattern เนี่ยซึ่งไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ว่าชาวต่างชาตินั้นเนี่ยมี feedback ในด้าน positive กับไทยค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งผมได้สรุปออกมาเนี่ยได้ประมาณ 6-7 หัวข้อนะครับ อย่างแรกก็จะบอกเหมือนกันเกือบหมดทุกคนนะครับว่าไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าคนไทยนั้นเนี่ยเป็นคนที่ ง่ายๆ แล้วก็สบายนะครับ ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจชาวต่างชาติกันพอสมควรนะครับ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของอาหารประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีอาหารทุกประเภทในโลกให้เลือกสรรนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วย อาหารบางอย่างหลายคนก็บอกว่าไม่สามารถทานได้ที่บ้านตัวเกิดตัวเองนะครับ เนื่องจากมีราคาที่แพงมาก แต่คุณสามารถทานเท่าไหร่ก็ได้ที่ประเทศไทย และก็ไม่ทำให้คุณกระเป๋าฉีกนะครับ ส่วนชาวต่างชาติหลายคนที่มาอยู่ในประเทศไทยสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะได้สัมผัสว่าประเทศไทยมีระบบสาธารณูปโภคที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ต ซึ่งบ้านเราขึ้นชื่อลือชาว่ามีความเร็วเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ส่วนหลายคนถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เดินทางท่องเที่ยวมาหลายประเทศ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าไทยนี่แหละ ซึ่งเขาสามารถเรียกได้เต็มปากว่าเป็นบ้านหลังที่ 2 เนื่องจากหลายๆอย่างเนี่ยประสบการณ์ที่เขาได้จากประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมีความประทับใจพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารกับชาวต่างชาติในสมัยก่อนอาจจะมีปัญหานะครับว่าชาวต่างชาติเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับคนท้องถิ่นได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนกรุงเทพตามแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ย่านธุรกิจ ผู้คนเนี่ยสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าที่ผมไปสัมผัสเองน้องๆระดับมัธยมเนี่ยก็สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้แล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเกิดเข้ามาอยู่เมืองไทยเกินปีหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกต่อกันเลยนะครับว่าคุณต้องไปเรียนภาษาไทยนะ เนื่องจากการเรียนภาษาไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากนะครับ เคยมีคนพูดไว้ว่าไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นผิวสีอะไร หากคุณสามารถสื่อสารภาษาไทยได้เนี่ยคุณจะได้รับการยอมรับจากคนไทย ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่เคยเข้ามาท่องเที่ยว หรือเคยเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยชั่วระยะเวลาหนึ่งก็เป็นมุมมองซึ่งสะท้อนสังคมไทยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งนี้ความลงตัวของทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นความบังเอิญที่ค่อนข้างลงตัวนะครับ แล้วก็หาโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก ประเทศต่างๆเนี่ยก็อยากให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้กับประเทศตัวเองบ้างนะครับ แต่สิ่งนี้เนี่ยบังเอิญว่าเกิดกับประเทศไทยของเรา ใครจะทราบว่าประเทศเล็กๆที่ยังไม่พัฒนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยเรานะครับ ในอดีตที่ผ่านมาครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่พักของทหาร GI ระหว่างสงครามเวียดนามทำให้พัทยานะครับ ซึ่งเป็นเมืองชาวประมงเล็กๆ เป็นชื่อสามัญที่คนทั่วโลกเข้าใจแล้วว่าเป็นเมืองชายหาดท่องเที่ยวชื่อดังของไทย เราก็รู้จักกันอย่างทั่วโลก และต่อมานะครับ จะส่งผลให้กรุงเทพมหานครนั้น เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกหลายปีซ้อน ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมก็ได้นำเอาตาราง ซึ่งผมได้บอกท่านไว้ในตอนแรกนะครับ มาเรียงในกัน 6 หัวข้อแล้วก็ 10 ประเทศ โดยดูว่าประเทศไทยเนี่ยทำคะแนนด้านไหนดี ด้านไหนไม่ดีนะครับ ทางนี้ก็จะพบว่าประเทศซึ่งทำคะแนนได้ดีเนี่ยก็จะมีอยู่ในสีเขียวนะครับ ส่วนประเทศไหนทำคะแนนไม่ค่อยดีก็จะออกไปทางสีแดงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำไมชาวต่างชาติถึงยกให้ไทยขึ้นเป็นอันดับ 6 ของโลกเมืองที่น่าอยู่และน่าทำงานมากที่สุดในโลก โดยน้ำหนักหลักเนี่ยมาจากเรื่องของการบริการทางการแพทย์และก็ความสุขของชีวิตนะครับ ซึ่งสามารถชดเชยในเรื่องของอาชีพของไทยนั้นอยู่ในระดับท้ายๆของตารางนะครับ เช่นเดียวกับประเทศสเปนที่ได้อันดับ 1 แต่สอบตกเรื่องความพึงพอใจในอาชีพนะครับ ไทยยังมีดีในเรื่องของ Work Life Balance เพราะว่าสไตล์การทำงานของบ้านเรามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดจะให้balance กันดีๆ จริงๆ ก็ต้องยกให้ออสเตรเลียนะครับ มีคะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ 72%ในขณะที่ความพึงพอใจในระดับอาชีพอยู่ที่ 77%สิงคโปร์ก็อยู่ในระดับ 77%เหมือนกัน แต่ Work Life Balance เนี่ยอยู่ที่ 58%นะครับ ก็คืออยู่ใน bottom 5 ของตารางเลยนะครับ แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดในการทำงานในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดยิ่งมาดูเรื่องค่าครองชีพแล้วสิงคโปร์แย่ที่สุดใน 10 ประเทศนะครับ ในขณะที่ไทยเองเกาะกลุ่ม top 5 อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ค่าครองชีพยังมีความเหมาะสมกับรายได้อาชีพ แล้วก็ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ มันจะไปสะท้อนเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งคุณดูนะครับ อันดับที่ 1 เขียวเข้ม แล้วก็อันดับ 10 เนี่ยสีเขียวน้อย มันจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความเครียด ถ้าเกิดมีความเครียดแต่ก็มีสิ่งที่พักผ่อนหย่อนใจได้ ก็จะทำให้คนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในการจัด ranking ในครั้งนี้พวกผมเองก็ต้องถือว่าผู้จัดทำเนี่ยค่อนข้างมีความรู้ทางด้านสถิติ แล้วก็การวิจัยดีพอสมควรนะครับ ข้อมูลสามารถสะท้อนความเป็นจริงได้ดีในระดับหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่อยู่กับผมมากว่า 11 นาที แล้วก็ท่านมีความเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ท่านสามารถกดติดตามช่องของผมได้โดยกดที่รูปเด็ก แล้วก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ติดตามรับชมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ